five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์ Skin Essential Compact Powder แป้งแนบเนื้อบางเบา เป็นธรรมชาติ เนียนกริบแนบสนิทผิว
สวัสดีครับ five minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างโด่งดังเลยทีเดียวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความทรงจำนะฮะเรายังอยู่ในบทของความทรงจำอยู่นะครับ ในหลายกรณีเนี่ยนะครับการบิดเบือนความทรงจำและการแต่งเติมความทรงจำอาจเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ในบางกรณีเนี่ยมันกลับส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวง เมื่อคนเราตกเป็นเหยื่อของความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความทรงจำเราอาจจะประณามคนหนึ่งที่จำเรื่องราวผิดไปโดยไม่ได้ตั้งใจว่ามีเจตนาไม่ดีและมีแรงจูงใจแอบแฝง พลังของความเชื่อผิดๆนี้ปรากฏให้เห็นอยู่ในเหตุการณ์สำคัญอย่างการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อปี สองพันแปด นะครับ ตอนนั้นเนี่ยหลายท่านคงจำได้นะครับฮิลลารีคลินตันนะครับลงสมัครชิงตัวแทน พรรคเดโมแครตกับบารักโอบามาเธอก็เน้นย้ำอยู่เสมอว่าเธอเองมีประสบการณ์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมากกว่านะครับ โดยการกล่าวสุนทรพจน์ที่มหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตันนะครับ เธอได้พูดถึงภารกิจอันแสนยากแสนเข็ญเอ่ออย่างการเดินทางไปที่เมืองทุสลานะครับประเทศบอสเนีย เมื่อเดือนมีนาคมปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ เอ่อฮิลลารีคลินตันพูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่า ฉันจำได้ว่าเกิดเหตุการณ์ซุ่มยิงตอนที่กำลังลงจากเครื่องบิน ตอนแรกจะมีพิธีต้อนรับที่สนามบินแต่ฉันกลับต้องวิ่งก้มหัวไปที่รถเพื่อมุ่งสู่ฐานที่มั่นของเรา นะครับ โชคร้ายที่หนังสือพิมพ์ The Washington Post เนี่ยนะฮะได้ไปขุดคุยเรื่องราวในวันนั้นและตีพิมพ์รูปถ่ายที่แสดงให้เห็นว่า ฮิลลารีคลินตันเนี่ยไม่ได้กำลังวิ่งหาที่กำบังเลยแม้แต่น้อยพิธีต้อนรับมีขึ้นตามปกติ และคลินตันซึ่งเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งในขณะนั้นเนี่ยนะครับก็กำลังหอมแก้มเด็กชาวบอสเนียที่เพิ่งอ่านบทกวีต้อนรับจบ ในบรรดานักข่าวจำนวนมากที่พูดถึงเหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีข่าวไหนพูดถึงเรื่องลอบทำร้ายเลย นอกจากนี้ยังมีวิดีโอจำนวนหนึ่งปรากฏออกมาทั้งหมดเป็นภาพคลินตันกำลังเดินทอดน่องอย่างใจเย็นหลังจากลงจากเครื่องบินเพื่อมุ่งหน้าไปสู่พิธีต้อนรับนะครับ แน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นข่าวร้อนนะครับขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นใต้บทความของหนังสือพิมพ์ The Washington Post ว่า คำอธิบายเรื่องนี้มันมีอะไรนะเขาก็ถกเถียงถกเถียงถกเถียงกันมา grouping กันมานะครับก็คือหนึ่ง ฮิลลารีคลินตันโกหก สอง เอ่อความสามารถในการรับรู้ความจริงของเธอผิดเพี้ยนไปอย่างมากหรือว่าสามเธอมีอาการความจำเสื่อมหรือเปล่านะครับ นักวิจารณ์การเมืองชื่อเพ็กกี้นูนันนะเขียนในหนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal ว่า เราได้แต่หวังว่าเธอกำลังโกหกอยู่เพราะถ้าเธอคิดว่าสิ่งที่ตัวเองพูดเป็นความจริงก็เท่ากับว่าเรากำลังเจอปัญหาที่ร้ายแรงกว่าที่คิดแล้วล่ะ นี่ราวกับว่าเธอได้ดูภาพยนตร์เรื่อง Wag the Dog ซึ่งหญิงสาวผู้ลี้ภัยคนหนึ่งกำลังวิ่งหลบกระสุนปืนอย่างจ้าละหวั่นด้วยความกลัว เราคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจเรื่องการบงการและการเมืองแต่กลับมองว่ามันเป็นแรงบันดาลใจนะครับ อันนี้ผมต้องกล่าวกล่าวไว้ก่อนว่าที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยไม่ได้มีเจตนาด้านการเมืองใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์นะที่ควรค่ากับการหยิบยกขึ้นมาเพื่อที่จะ point out ประเด็นนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นหน้าปกของนิตยสาร News Republic นะครับซึ่งก็เป็นภาพทำตาถลนของคลินตันนะขณะได้ยินเสียงในหัวตัวเองพร้อมคร่ำครวญทำนองที่ว่าเธอพร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อปกป้องเพื่อนร่วมทางในบอสเนียนะครับ อะไรคือเป็นการ์ตูนล้อเลียนนะว่างั้นเถอะนะครับ คำอธิบายอย่างอีกอย่างที่พอฟังขึ้นสำหรับเรื่องมือปืนซุ่มยิงคลินตันก็คือสมองของเธอปรับเหตุการณ์การลงจอดที่เมืองทูลซาโดยที่เธอไม่รู้ตัวเพื่อให้สอดคล้องกับภาพลักษณ์ที่เธอเชื่อว่าตัวเองเป็นในทำนองเดียวกับความทรงจำของนิวรีดนะฮะที่เราเล่าให้ฟังในพอดแคสต์ อี พี ที่แล้วเนี่ยความทรงจำของคลินตันเกี่ยวกับการเดินทางไปยังบอสเนียเกิดขึ้นอย่างบิดเบือนอย่างเป็นระบบเพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องที่เธอบอกตัวเองคลินตันมั่นใจในความทรงจำของเธอเช่นเดียวกับหลายๆเคสที่เราเล่ามาก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งก็ ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่สร้างข้อเตือนใจนะสำหรับพวกเราพอสมควรนะฮะ ก่อนหน้านี้เราได้สังเกต ไปแล้วว่าความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความทรงจำไม่ได้เกิดขึ้นกับความทรงจำทุกอย่างเรารู้ดีว่าเราจดจำข้อมูลและรายละเอียดต่างๆได้จำกัดอย่างไรก็ตามความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความทรงจำจะทรงพลังอย่างมาก เมื่อมันเกี่ยวข้องกับตัวเราเองนะครับตัวแปรสำคัญที่ผลักดันให้เกิดความเชื่อผิดๆนี้ก็คือ ความแจ่มแจ้งของความทรงจำถ้าคุณจำได้ว่าตัวเองพบเจอประสบการณ์ประสบการณ์หนึ่งอย่างไรไม่เพียงคุณจะจำได้ว่าตัวเองพบเจออะไรมาคุณจะมีแนวโน้มสูงมากที่จะมั่นใจในความถูกต้องของความทรงจำของตัวเองด้วย ในทำนองเดียวกับสิ่งที่สะดุดตาทำให้เราเผลอคิดว่าตัวเองให้ความสนใจกับสิ่งนั้นมากกว่าความเป็นจริงการนึกถึงประสบการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างลื่นไหลและแจ่มชัดก็เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความทรงจำเช่นเดียวกันนะครับเวลาเรานึกถึงตัวเลขหรือข้อเท็จจริงบางอย่างประสบการณ์ดังกล่าวไม่มีอะไรเด่นชัดพอที่จะทำให้เราจำได้แต่พอเรานึกถึงตอนที่เรารู้ข่าววินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายนปี สองพันหนึ่ง ประสบการณ์ดังกล่าวกลับฝังใจจนทำให้เรานึกถึงความทรงจำนั้นได้อย่างชัดเจน นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ฮิลลารีคลินตันมั่นใจในความทรงจำของตัวเองพวกเขามีความทรงจำที่ชัดเจนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและความแจ่มชัดนั้น ยิ่งทำให้พวกเขามั่นใจเข้าไปใหญ่นะครับ ความทรงจำจะแจ่มชัดแค่ไหนนั้นขึ้นอยู่กับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลต่ออารมณ์ของเราอย่างไรนะครับสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรายการ ตัวเลขไม่ได้กระตุ้นให้เกิดความหวาดกลัวหรือความโศกเศร้าแต่อย่างใดนะครับอันมันก็เป็นแค่เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งแต่ว่าเหตุการณ์วินาศกรรม สิบเอ็ด กันยาเนี่ยทำให้เรารู้สึกหวาดกลัวหรือโศกเศร้าหรือว่าโกรธเนี่ย อารมณ์เหล่านี้เป็นปัจจัยที่กำหนดว่าเราจะคิดว่าตัวเองจดจำเหตุการณ์นั้นได้ดีแค่ไหน ไม่ว่าจริงๆแล้วเราจะจำได้แค่ไหนก็ตามนะครับ ความเชื่อว่าเราจำเหตุการณ์นั้นได้ดีไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราจำได้ดีจริงหรือเปล่านะนั่นคือสิ่งที่หนังสือพยายามจะบอก การทดลองครั้งหนึ่งให้ผู้เข้าร่วมทดลองดูรูปถ่าย ที่ไม่กระตุ้นให้เกิดอารมณ์อะไรทั้งสิ้นเช่นรูปไร่นาหรือไม่ก็ให้ดูรูปที่ปลุกเร้าอารมณ์ลบอย่างรุนแรงเช่นรูปปืนกำลังหันกระบอกมาที่ด้านหน้า หลังจากนั้นเมื่อนักวิจารณ์ถามว่าเคยเห็นรูปเหล่านี้หรือไม่ปรากฏว่าพวกเขาจำภาพที่เร้าอารมณ์ได้ดีกว่า นี่แสดงให้เห็นว่าเราจะนึกถึงความทรงจำที่เชื่อมโยงกับอารมณ์ได้ดีกว่าและชัดเจนกว่าเช่นความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์วินาศกรรม สิบเอ็ด กันยา ไม่ว่าสิ่งที่นึกได้จะถูกต้องหรือไม่ก็ตามนะครับผมขอขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยนะครับไม่ว่าสิ่งที่นึกได้จะถูกต้องหรือไม่ก็ตามเนี่ยเราจะมีความชัดเจนมากกว่าแล้วเราก็เชื่อมั่นมากกว่าด้วยว่า เราจำเรื่องนั้นได้ถูกต้องมากกว่านะครับซึ่งมันไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปด้วยซ้ำนะครับ เรื่องนี้ทำให้เราเข้าใจว่า ความแจ่มชัดและความเชื่อมโยงอารมณ์เนี่ยนะฮะไม่ได้เกี่ยว กับความแม่นยำแต่คนจำนวนมากเนี่ยใช้สิ่งเหล่านั้นเพื่อประเมินระดับความมั่นใจของตัวเองพูดง่ายๆคือถ้าเรารู้สึกว่าความทรงจำนั้นมันแจ่มชัด อย่างเช่นเหตุการณ์กรณี สิบเอ็ด กันยาเราก็จะยิ่งมั่นใจว่ามันถูกแง่ๆนะครับซึ่งบางทีมันไม่เป็นแบบนั้นนะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Presented by.
ศรีจันทร์ Skin Essential Series